ตาต้า
สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่เอา
วันนี้นะคะ
เออสิบไป
มีเรื่องปวดหัวกับทุเรียนมากเลยค่ะ ปวดหัว
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่อะไรก็ได้
อยากกินทุเรียน อยากกินทุเรียนมากอะแล้วคือวันนี้คือ
เล่นเลยเล่นของตัวเองเลยเดี๋ยวผมเล่นอะไรก็ได้
เสียใจมาก เพราะว่าสั่งทุเรียนไปเราก็สั่งแบบกรอบนอกนุ่มในมันมีให้เลือกสองแบบเนอะ
มึงเล่นตัวนี้เหรอ
กรอบนอกนุ่มในแล้วก็นิ่มกำลังกิน เราก็สั่งไปเว้ยสั่งเป็นทุเรียนไม่ได้ทุเรียนเป็นลูกนะคะ
มีแต่ตัว skin สวยๆ
เป็นทุเรียนแบบที่เขาแกะเป็นเม็ดแล้วแล้วชั่งกิโล
แต่เล่นไม่เห็นสม skin เลย
สวัสดีครับ
การที่เราเลือกทุเรียนแบบแกะเม็ดแล้วชั่งกิโลก็หมายความว่าเราจะได้เลือกเนื้อที่เราต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะในทุกๆลูกในทุกๆเม็ดที่เราอยากจะกิน
นี่ทำอะไรครับนั่งนั่งไปเปื่อยนอนนอนกินเบียร์ นอน ฮะ เท่าไหร่เลยน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน
รอติดต่อมันอยู่ในผมอยู่ไม่เห็นติดตาม
เราจะมาคุยเรื่องทุเรียนนะคะทุกคนเพราะว่านี้มีปัญหามากๆเลยนะคะเสียงทะเลาะกันนิดนึงนะเสียงตีกันนิดนึงนะเพราะว่า
พี่แบงค์เล่น carry ไปดิพี่แบงค์ อืม
เขาคนหนึ่ง stream เกมอีกคนหนึ่งเล่นเกมนะคะ
กินเบียร์
ช่องไรช่องไรช่องไร
ทุเรียนทุกคน แฝดแดกไก่ นะคะ เราซื้อทุเรียนมาเราก็คือซื้อแบบที่เป็นเนื้อก็คือเพราะว่าคาดหวังว่าจะได้กินเนื้อ
อยากนะครับมีคนดูผมมีเอฟเฟกต์เยอะ ลมอะไรก็ยังไม่ บอล
ตามที่เราต้องการที่จะกินนะคะ
คนใกล้ตัววิกฤต ป่วยอะไร
แล้วเราก็เลยกดเลือกไปว่ากรอบนอกนุ่มใน
เป็นไปบ้างถ้าตี มันจะแบ่ง ไม่ไหว
ช่วยพิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยค่ะว่าเนื้อทุเรียนแบบกรอบนอกนุ่มในนั้นเป็นยังไงขอความคิดเห็นหน่อยค่ะ
นี่
ก็อาจจะเข้าใจผิดไปเองว่ากรอบนอกนุ่มใน
ถ้าตีไปกี่ตัว
กูต้องเล่นอะไรวะ
ของทุเรียนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
offlane เหรอ
ทุกคนช่วยตีให้หน่อยตีความให้หน่อยเรื่องความว่ากรอบนอกนุ่มในเป็นยังไงนะคะ
หา
อ่ะพิมพ์ค่ะทุกคนคอมเมนต์ได้เลยค่ะ อยากรู้จริงๆค่ะกรอบนอกนุ่มในของทุเรียนที่ทุกคนพูดถึงเนี่ยความเข้าใจของทุกคนเนี่ยมันคือเป็นแบบไหน
ไม่กินนั่งเลย
อ่ะพิมพ์
มึงเล่นตัวไหนแบทแมน
กรอบนอกนุ่มใน พิมพ์ค่ะรอค่ะ อืม ขอบคุณมากค่ะสำหรับดาวนะคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องการดาวค่ะต้องการทุเรียน
ทำไม ไม่ติดอุปกรณ์แล้วใช่ไหม
โกรธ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 แล้วนะ โกรธแล้วนะ
ไม่ถึง
อยากกินทุเร
ได้ครับ
ียน
ยาวกี่วันอ่ะ
อร่อยอร่อย กรอบนอกนุ่มในเป็นยังไงคะ
ได้ห้าวันนะครับช่วงนี้
กรอบนอกคือข้างในต้องแข็งโป๊กเลยหรือเปล่าแล้วข้างในถึงจะนุ่มอย่างนี้หรือเปล่าคะเป็นยังไงนุ่มลึกๆนุ่มแค่ปลายๆอย่างนี้หรือเปล่าแล้วข้างนอกกรอบเป็น
ต้องสวยแล้ว
นะ
อย่างนั้นหรือเปล่าอยากรู้ช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะคะว่าทุเรียน
โอ้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว
กรอบนอกนุ่มในตามแบบที่ทุกคนเข้าใจเนี่ยเป็นยังไง
เคี้ยวให้มันนิ่มอ่ะเคี้ยวให้มันนิ่มอ่ะมันจะนุ่ม
คือต้องเคี้ยวให้ข้างในมันนิ่มเองใช่ไหมมันถึงเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในถูกไหม
ใช่ เมื่อกี้พี่เคี้ยวจนนุ่มเลยอ่ะ
ตายแล้วนับหน หนึ่งในกันหมด
เนื้อข้างในนุ่มแต่ไม่เละ อธิบายหน่อยค่ะทุกคน
นี่อุ้ยสบายเลยไม่โอเคเลย
คือไม่ได้ซีเรียสเลยเว้ยแบบเป็นคนซื้อทุเรียนได้ในราคาที่แบบ
อืมได้ได้
จ่ายได้เพราะว่าอยากจ่ายเพราะอยากกินนั่นเอง
ทุกวันนี้ผมกินทุกวันมีอยู่บ้านอยู่
อ่ะทุกคนไม่ใช่อะไรคือกัดอะสั่งทุเรียนมาร้านหนึ่ง
จะเริ่มเมื่อไหร่ยังไง
แล้วกัดเถียงกับเจ้าของร้านหนึ่งหนึ่งล้าน
ล้านหนึ่งเลยเหรอ
อืม
ซื้อร้านร้านหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ควรลองคุยกันได้บ้างไม่ควรควรไม่ควร
โมโหโกรธละ
โกรธโกรธคนขายทุเรียน
โกรธมึงเนี่ยแหละ
ไม่แน่ใจ
กรอบนอกนุ่มในตามความเข้าใจของกันนะคือกรอบข้างนอกคือแข็งนิดนึง ไม่กดไปแล้วกดไปแล้วมันจะมีความแข็งนิดนึงแล้วข้างในอ่ะคือจะนุ่ม
ไม่ได้สั่งมันหนู
เข้าใจไหมอันนี้คือกรอบนอกนุ่มในสำหรับกัดนิ่มคือจิ้มไปแล้วเละเลยนิ่มสำหรับกัดคือจิ้มไปแล้วเละเลยนะคะส่วนถ้าสมมติว่าจิ้มแล้วไม่ลงเนี่ยบ้านกัดไม่ได้เรียกว่าบ้านกัดอ่ะที่กัดเข้าใจอ่ะ
ได้ลอง ได้เลยที่ว่าลอง เอานี้ดีกว่า
กัดไม่ได้เรียกว่ากรอบนอกนุ่มในมันเรียกว่าทุเรียนห่ามนะคะ
warm warm กันก่อนไหมช่วงนี้
เออฮะ ที่เข้าใจ
มาถึงสองคนอะ warm warm ลอง ยืดกล้ามเนื้อยืดอะไรก่อน
อ่ะ แล้ววันนี้เพิ่งเถียงกับร้านร้านหนึ่งมาร้านทุเรียนทุกคน
โตกันสักนิดนึงลองออกกำลังกาย
นี่นะคะทุเรียน
อะไรกันหน่อยเนาะ
เอาอันนี้ออกก่อนแป๊บนึง คือไม่สนใจเลยนะว่าคุณจะแถมหรือไม่แถมหรืออะไรเนี่ย
วัน
อ่ะไม่ต้องให้เห็นชื่อร้านนะคะเพราะเดี๋ยว
ตอนนี้เจอกันวันจันทร์
ร้านเขาจะเสียหาย ฉันเสียหายไม่เป็นไรนะคะน้องกัดเสียหายไม่เป็นไร
เห็นไหม
นี่นะคะสั่งทุเรียนที่ปอกแล้วคือไม่เอาไม่ใช้ฟิลเตอร์ดีกว่าแป๊บนึงนะ
ถ้าเจอเดี๋ยว ได้แบบ
แบบไม่ใช้ฟิลเตอร์
ลื่นๆนิดนึง
อ่ะทุกคนใช้ไม่ใช้ฟิลเตอร์ดีกว่าจะได้เห็นเนื้อทุเรียนพร้อมๆกันนะคะอันนี้ทุกคนมันคือทุเรียนที่กัดสั่งมานะคะอุ้ยดูสิน่ากินจังเลยนะคะ
ลองดูกันสักครึ่งชั่วโมง
โอเค
เนี่ยตอนเนี่ยชั่วโมงก่อน
เถียงกับเขาว่าเหมือนแบบว่า
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเจอกันเจอกันวันจันทร์นะ
อ่ะ อันเนี้ย
โอเคจ้า
สั่งมาจากร้านเดียวกันนะคะ สั่งมาจากร้านเดียวกันนะสองอันนี้นะสั่งมาจากร้านเดียวกันอันเนี้ย
ไม่เห็นบ้าง
เกาะเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในก็ไม่ถึงจะไม่ได้ก็ขนาดนั้นก็เถอะแต่คือมันไม่เละแหละก็เรียกว่ากรอบนอกนุ่มในได้อยู่อะไม่ได้เละมาก อะอย่างนี้นะคะเนื้อจะเป็นประมาณนี้เนาะไม่เละมากไม่นิ่มแบบเละไปหมดเลยอันนี้จับได้แล้วยังไม่ติดมืออันนี้ไม่ได้เรียกว่าเละนะ
ระวังนะอ้น ระวังระวัง
แต่อันนี้
ไม่กลัวหรอกมาเลยไอ้สัตว์
อันนี้เขาบอกว่าอันนี้คือกรอบนอกนุ่มในจ้ะ ขอแหวกให้ดูหน่อย อืม อ่ะ นี่กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อืม
นั่งช้อนอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
อ่ะ อ่ะ อันนี้กรอบนอกนุ่มในไหมทุกคน อันนี้กรอบนอกนุ่มในไหมทุกคน
อะไรอ่ะ
มาดิไอ้สัตว์จะหนีดิไอ้สัตว์กูมาแล้ว
หักชิ้นครึ่งอะเนี่ย
โอ้โห
หนีเลยนะกลัว
อันเนี้ยกรอบนอกนุ่มในไหมทุกคน อยากรู้อ่ะนี่มันเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในไหม
อะไร
ก็นั่งเถียงกับเขานานมากเลยอ่ะนี่พูดตรง
มามึงก็มา
นี่โมโหจริงอ่ะเพราะเราอ่ะถ้ากัดอ่ะจะไม่เลือกเนื้อทุเรียนได้อ่ะก็เลือกซื้อเป็นลูกไปแล้วนึกออกปะ
กูเล่นกูเล่น ได้ แล้วอยู่กลางนะ
คือ ยอมจ่ายแพงมากกว่าเพื่อที่ว่าจะได้เลือกเนื้อที่อยากกินได้ทุกเม็ดถูกไหม
โอ้โห
แต่เนี่ย
ดูดิ ไอเมดกูแอบซุ่มตั้งนานไอเมดไปโผล่ซะงั้น
คือคิดในราคาที่มันแพงกว่าการขายเป็นลูกอยู่แล้วไม่ได้ว่าอะไรเอาไม่ได้ว่าอะไร
มึงไม่ออก
ไอเมดจ๋า
ลูกต่างกันไม่ว่าอะไรแต่มาบอกว่า
มึงเล่นเมดนะเฮ้ย
แต่มาบอกว่า
มันลืมมันลืมมันเรียกว่าเล่นแพ้แล้ว
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าต้องทำความเข้าใจใหม่นะคะว่ากรอบนอกนุ่มในเนี่ยมันคือเป็นการเอา
เฮ้ยสัตว์
กินแบบ
เฮ้ยเจอเอ็กซ์แคล
เอาเอ่อเอามีดเนี่ยมากรีดทุเรียนก่อนแล้วค่อยกิน
สัตว์เอ้ยวิเดียวเอ็กซ์กำลังจะมาไล่สัตว์
รู้จักแอสเซนก้าเปล่าควาย
อ่ะกูกรีดเลยจ้ะ กรีดให้ดูเลยอ่ะ กูกรีดให้ดูเลย ดูค่ะ อ่ะดู เนี่ย
มันลืมหรือเปล่าว่าไอ้คนนั้นไม่อยู่
อ่ะดู กรีดให้แล้วเนี่ยค่ะ อ่ะดูค่ะทุกคนกรีดให้แล้วค่ะเนี่ยกรีดเลยกรีดแล้วให้กิน ปวดหัว กูปวดหัว แล้วนั่งเถียงกันมานานมากสำหรับกันเองคือพูดเลยนะว่าจากใจของแม่ค้าเลยนะกันเองก็ขายของมาก่อนเว้ยการเข้าใจความต้องการของลูกค้าทุกคนส่งอะไรผิดไปสิ่งที่เขาต้องทำ
ว่าเรียบร้อยเลยเหี้ย
มาดิมาดิมึงไกลของงานมาดิเพื่อนกูรออยู่มาดิ
คือไม่ใช่มาเถียงลูกค้ากับอธิบายได้ไม่ว่าแต่นี่คือมาเถียงว่าคุณเข้าใจผิดเองหรือเปล่ากรอบนอกนุ่มในเอาไม่ว่ากันอาจจะเข้าใจผิดเองเว้ยว่า
วายไอหมามา
ไอ้ลูกเนี้ยไอ้ลูกเนี้ยของคุณน่ะเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในอีลูกเนี้ยอะ
ไอหมามาไอหมามันมาแล้ว
อีลูกเนี้ยอีลูกเนี้ยอะเนี่ยลูกเนี้ยของคุณเนี่ยมันเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ
เย้ไอหมาตาย
แต่ถ้าคุณคิดว่าไอเนี้ยอีลูกอีลูกเนี้ยมันเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในจริงๆอะ แล้วทำไมคุณส่งอีกลูกนึงอะเนื้อไม่
เชี่ยม้าหายไปไหนวะจะตายแล้วเหรอ
หมาตายไปแล้ว
เหมือนกันเลยอะ
กูฆ่าไปแล้ว
เมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาตรงนี้กูไม่เห็น
เนี่ย ถ้าคุณเข้าใจว่าไอเนี้ยกรอบนอกนุ่มในคุณก็ต้องส่งส่งเนื้อมาเหมือนกันดิคนละลูก
ดูดิตรงมุมซ้ายนะใต้แผนที่มีบอกอยู่ว่าตายไม่ตาย
เออมันเพิ่งขึ้น
ไม่ว่านะเว้ยแต่เนื้อมันต้องเหมือนกันหรือเปล่า
มันขึ้นตอนตายไม่ได้เพิ่งขึ้น
เข้าใจปะ
ควาย
งงอะ อ่ะเนี่ยกรอบนอกนุ่มในนี้ยังพอได้อยู่อันนี้อาจจะเละไปด้วยซ้ำอะเนี่ยอะ ทุเรียนแม่งไม่มีความอร่อยอีกต่อไปแล้วตอนนี้กูเครียด ความเครียดทำให้ทุเรียนไม่อร่อยกูเครียด คือเครียดอะ
ไอ้ไก่อ้อนสองคนทำอะไรกันข้างบน
การที่เราซื้อทุเรียน
มึงไม่เข้าใจหรอก
ในราคาที่ไม่ได้นับเป็นกิโลให้ชั่งเป็นกิโลหลังที่ซื้อแล้ว
เฮ้ยสัตว์เดี๋ยวเว้ยเฮ้ย มึงไหวไหมสองคน
นั่นหมายความว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่านั่นหมายความว่าฉันต้องการกินเนื้อแบบนี้ ไม่ไม่งั้นก็ไปซื้อเป็นลูกมาแล้วค่ะ นี่พูดตรงๆไม่อย่างนั้นก็คือไปจ่ายราคาโลละร้อยห้าสิบโลร้อยหกสิบเพื่อซื้อมาเป็นลูกแล้วค่ะ
คลิปตื่นเต้นพับจีเปล่าเบส
ซื้อมาเป็นลูกแล้วมาเดาเนื้อเอาเองค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ตีสาม
การที่จ่ายแพงกว่าก็เพื่อว่าจะได้กินเนื้อที่ต้องการ
เพราะกูเล่นไม่เป็น
นี่คือแม่งเป็นเรื่องนี่เป็นเรื่องระดับชาตินะเว้ยทุกคนทุเรียนมันไม่ใช่ถูกๆนะเว้ยดังนั้นน่ะ กูโกรธนะเนี่ยเอาจริง
มึงโมโหทุเรียนทุเรียนไม่สุก
กูโกรธนะนี่พูดเลย
แม่งเย็ด
นี่โกรธเลยอ่ะคือมันเป็นปัญหาระดับชาตินะเว้ยกันคนเรามันจ่ายตังค์ไปมันอยากกินทุเรียน
กันให้
อร่อยอร่อย
ไม่ได้ไล่กันให้เห็นไปเข้า เดี๋ยวแท้งมันวิ่งเข้าไปไง
จริงๆแล้วมันคือมันต้องลุมตีแทงให้หมดก่อนเว้ยมันจะได้ไม่มีตัวแทงเว้ย
ทำการค้าแบบเนี้ย
มึงเข้าใจอะไรผิดกันมาตลอดเว้ย
ไม่ดีนะคะ บอกเลย พี่ไม่เจริญนะนี่พูดเลย ถ้าดูอยู่ตอนนี้อ่ะ ไม่ต้องคืนเงิน ไม่ว่า ไม่ได้ว่าอะไรเลยไม่ต้องคืนเงินก็ได้ แต่อย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นอีกนะนี่พูดจริงๆ เนี่ยมันเรียกทุเรียนหามบ้านไหนเขาก็เรียกว่าทุเรียนหามทุเรียนดิบเนี่ย มันไม่ได้เรียกกรอบนอกนุ่มในมันเรียกทุเรียนดิบค่ะ อันเนี้ยทุเรียนดิบ
มันแข็งวะ
แข็งอย่างเดียว
แข่งกับนิ้วอะนะ
กูต้องเอาไปทอดกินเนี่ยอันเนี้ย เอามีดหั่นยังดิบเลย
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
อุตส่าห์ตั้งใจจะซื้อทุเรียนหนึ่งโลมาให้แม่กินกับแม่กินกับแม่สองคนแบบน่ารักน่ารัก
โอ้โหเฮียกูจะหลบแล้วไม่ทันว่ะ
ก็ไม่ได้กิน ได้กินแค่ครึ่งลูก
จุ๊บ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 
ละลายละลายไปกับบ่อดินบ่อทรายจ้าอีหนู
นี่มันนั่งถามคนอื่นนะเพราะคิดว่าตัวเองคิดผิดหรือเปล่าว่ากรอบนอกนุ่มในมันเป็นแบบไหน
ฮ่า
นี่เข้าใจผิดเองหรือเปล่าเนี่ยว่ากรอบนอกนุ่มในเป็นแบบไหน
ฮ่า
เขาได้ยินกรอบนอกกรอบในเปล่า
มันทุเรียนดิบมันต้องเอาไปทอด
เฮ้ยวุฒิทำไมตีป้อมเบาจังวะ
มันทุเรียนแข็งมันไม่สุกมันไม่มีความสุขแม้แต่นิดเดียวมันกินไม่ได้
เฮ้ยอะไรของมันเนี่ยอะไรของมันเนี่ยมันทำอะไรกูเนี่ยมันทำอะไรกูเนี่ย เอ้า
ไม่ยังเหม็นเขียวอยู่เลย
มันติดไปแล้ว
เอ้ยอีสัตว์นี่ความรักความหายกูจังวะ
อ้าวแหลกเฉย
ไม่ยังเหม็นเขียวอยู่เลย โมโห
โอ้ยอีสัตว์นี่
อันเนี้ยไม่ได้เรียกกรอบนอกนุ่มในนะคะ เขาเรียกว่าแข็งนอกกรอบในค่ะทุกคน แข็งข้างนอกกรอบข้างในข้างในก็คือไม่มีความนิ่มเลย
เขาเรียกแข่งทั้งข้างนอกข้างใน
เขาเผื่อเราเขียว
แข็งนอกแข็งใน
<laughs>
ใครมีฟันปลอมใส่แล้วฟันแตกแน่นอนบอกเลยนะคะ
เว้ย
เฮ้ย
มาเจอกูไอสัตว์ในหมาท้อ
มันไม่ได้เทียบแข็งนอกนุ่มใน
เหนื่อย คือไม่ไม่ไม่ได้ขอเงินคืนเขาคืนด้วยนะเพราะรู้สึกว่าก็สงสารแหละเพราะว่าค่าส่งมันก็คงไกลอ่ะตอนแรกอ่ะที่เขาคิดจะเปลี่ยนให้อ่ะก็คิดว่าเรื่องจะจบแล้วนะแต่เถียงเขาเถียงเขายังเถียงอยู่ว่าคุณลูกค้าสั่งผิดนะคะนู่นนี่นั่นถ้ากูสั่งผิดมึงช่วยส่งสองกล่องเนี้ยให้เนื้อเหมือนกันด้วยค่ะ นะคะ ถ้าคิดว่าเนื้อแบบเนี้ยคือกรอบนอกนุ่มในเนี่ยไอเนื้ออย่างเงี้ยไอที่มันกรอบนอกกรอบแข็งนอกกรอบในเนี่ยอันเนี้ยอะ ไอที่แบบบี้เท่าไหร่ก็บี้เท่าไหร่ก็บี้ไม่เข้าเนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในเนี่ย
บนบนขึ้นข้างบนแล้วมั้ง
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ฮะ อันเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย บี
มันตีกับกูแล้ว
โอ้ยเหี้ย
อ่ะอันเนี้ย ถ้าคุณเรียกว่าอันเนี้ยกรอบนอกนุ่มใน
โอ้ยมึง ฮัลโหลแถววะ
ก็ส่งมาให้เหมือนกันทั้งสองลูกนะคะจะได้ถ้าจะได้เข้าใจไหมว่ามันเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ อันนี้อีกลูกเละไปเลย อีกลูกนี่คืออี อีกลูกนี่ อีกลูกคือเนื้ออย่างนี้อ่ะเนื้ออย่างนี้
ได้นะ
อ่ะ เนี่ยกรอบนอกนุ่มในกูมีสองแบบไม่เหมือนกัน งง โมโห
อ้าว ลืมว่าแครี่อยู่ด้านหลังนี่หว่า
เราไม่ได้ไปซื้อเองไง เพราะถ้าซื้อเองก็ซื้อเป็นลูกค่ะ แล้วก็จะทำความเข้าใจว่าเออหนึ่งลูกบางครั้งมันอาจจะแบบครึ่งนึงอาจจะสุกอีกครึ่งนึงอาจจะไม่เท่ากันไม่อะไรไม่ว่า
เอาปลาไปดิเอาปลาไปดิ
ซื้อเองอาจจะเป็นความผิดเราเพราะมันสุกกันไม่ทั่วถึง
เกมนี้
เดี๋ยวน้องเดี๋ยว
แต่อันเนี้ยมันทุเรียนดิบ
เอ้าเหรอ
มันทุเรียนดิบ เข้าใจไหมว่ามัน
โอ้ยไม่ทัน
เหรอไว้อ้นแจก
ทุเรียน
อันนี้ฟังมา
จะมาอ้างว่าดูไม่เป็นไม่ได้นะทุกคนนี่พูดตรงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราสั่งเป็นทุเรียนแบบซื้อเป็นกิโลที่แกะแล้วนะคะไม่ได้ซื้อเป็นกิโลที่เป็นลูก
เอาดิ เอาดิ ถอยแล้ว
เฮ้ย
เวมาดิซาดไอ้ไอ้จุกกระจู
มันมาอ้างว่าลูกหนึ่งลูกแต่ลูกไม่เหมือนกัน
โอ้โหเหี้ยได้แค่นั้นวะ
เมื่อเมื่อวานมันเล่นดีมากเลยเว้ย
ก็จิ้มก่อนสิผ่าแล้วจิ้มดู
อะไรตัวอะไร
เออเขายังไม่ตายครับเออ
ผ่าแล้วจิ้มดู
มันเล่นไปสิบตัวแล้วอ่ะ
คนบ้าอะไรจะบอกทุเรียนไม่ไม่ดูก่อนไม่จิ้มดูก่อนนะ
ตัวอ้น
ใจเย็นดิให้คุ้มเสียมือเลย
ไม่งั้นมันก็ดิบทุกลูกเลยครับคุณ
จัดการให้งามๆนะ
นี่โมโหเรื่องแห่งชาติเลยนะ นี่ปัญหาแห่งชาติเลยนะทุเรียนไม่ไม่สุกอ่ะ
มันเอากูอีกแล
ตายตาย้
ว
โมโหนะ
ดีนะเปลี่ยนใจไม่เอา
ไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์มาเถอะ เอาคอมเปล่าอย่าแทงแม่ง
เดี๋ยวจะบล็อกร้านนี้เลย report ด้วยไม่ต้องมาถามหลังร้านนะว่าใครเพราะว่าสงสารเขา สงสารเขาค่ะ ให้เขาไปปรับปรุงตัวนี่ยังไม่รู้ตัวเลยมั้งว่า
ทำอะไรอ่ะถ่ายไม่เป็น
ไม่เข้าใจ
แรปมานะ
เฮ้ยคิวเลนแจกจังวะ
สรุปคือกูได้กินทุเรียนทอดแทนนะคะทุกคน นะจ๊ะ ฉันจะได้กินทุเรียนทอดแทนนะคะ
ไม่เห็นแล้วอะไรเลยอ่ะ
อ้าวไอ้สัตว์กูนึกมีป้อม
โมโหกินให้หมดคนเดียวเลย
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ใครเข้าไปอีกอ่ะ
ดีไหมเนี่ย
โอ้โหจบแล้วไอ้สัตว์กูเข้ามาเนี่ย
หมูมันแข็งมากเลยอ่ะน่าเกลียด
ใครเข้าไปสั่งเวยชีวิตอีกอ่ะ
ถอย
มากเลยอ่ะ
อืมเข้าเข้ามา
ถอยถอยอดุน มันติแม่งเลย
บอกกรอบนอกนุ่มในได้ไงวะ
ตีโดนรถถังด้วย
ใครนะคะที่มีทุเรียนอร่อยๆนะคะ
มันติกูหลุดเมื่อกี้
ทุเรียนที่ confirm เนื้อดีๆนะคะเชิญฝากร้านได้เลย
อ้าวเสือกบินมาได้
กูควรออกอะไรต่อไปวะ
ค่ะเดี๋ยวกัสจะทักไปเองนะคะหรือจะทักมาในข้อความก็ได้นะคะ
กูควรออกอะไรดีวะ
ถ้าอร่อยจริงจะช่วยรีวิวให้เลยค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวชอบกินทุเรียนแล้วคือแบบ
อืม
โอ้โหปวดหัวว่ะ ปวดหัวว่ะ
วิทย์
กินยากินยา
วืด
นี่คือเป็นร้านที่แบบว่าซื้อหนึ่งกิโลแถมให้สองสองขีดด้วยนะ
โอ้ย โอเค ออกถอยไหม
คือไม่สนใจเรื่องสองขีดเลย
ออกถอยนะ
โอ้โหล่าง
โอ้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โอ้ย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 อันนี้เหมือนจะสุกเลยค่ะทุกคน
เฮ้ยล่างเดี๋ยวคนเดียว
ทุเรียนดิบอันนี้เหมือนจะสุกเลยค่ะสุกแค่ตรงหัว สุกตรงเนี้ยสุกตรงเนี้ย เฮ้ย พอละฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย
ฮะ
มาทอสมันจะมาซุ่มเล่นกูอีกปะเนี่ย
กรอบนอกนุ่มในเป็นอย่างนี้ค่ะคุณลูกค้าได้ค่ะ
มาทอสอยู่ไหนมาเดียวๆกูดิไอ้สัส
ไอ้ตัดคลิปบนมาเมื่อกี้
อืม กรอบนอกนุ่มในดีค่ะ
โอ้โหว่าจะมาหามันอยู่เมื่อกี้
โมโหหิวแล้ว คือโมโหแล้วนะ
มันอยู่แถวนี้แหละ เออมันออกมาตัว
ถอยเลยนุ้ย
โมโหนะ
เดียวอยู่
เครียด
เฮ้ยกูอยากเดี่ยวมาทอสว่ะ
อันเนี้ยกรอบนอกนุ่มใน อันเนี้ยกรอบนอกนุ่มในค่ะเข้าใจไหม
เน่าดิสัตว์เน่าดิ
องค์การมันนุ่มองค์นอกมันกรอบเนี่ย
บึ้งปึ้ง
กรอบนอกนุ่มใน
อือหือ
อะไร
ส่วนอันเนี้ย
โอ้โหเหี้ยปักไม่โดนแรด
อือหือเอ้ย
อันเนี้ย
ขึ้นมาอีกแล้ว
อันเนี้ยมันทุเรียนดิบ
มึงขึ้นมาก็มาสู้กูมา
เฮ้ยอย่าตายยื้อไว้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 ยื้อให้นานที่สุดนะ
คือ ประเด็นคือเนี่ยโทรไปบอกเขาดีๆด้วยนะเว้ยว่าแบบเออขอโทษนะคะทุเรียนที่กล่องมันแข็งมากเลยค่ะกินไม่ได้ค่ะ
ยื้อให้นานที่สุดเออ
เถียงกูอีกเถียงไม่หยุดเถียงอีก
ตีมาเลยถ้าสู้ไม่ได้ตีเลย
คือ ถ้าเป็นนี่นะเป็นร้านเจ้าของนะ
ไอคิวนี่ว่าไอคิวไอคิว
ไม่ต้องดูเลยนะว่าไม่ไม่ต้องมามองว่าอะไรถ้าลูกค้าเขาบอกว่าเฮ้ยมัน
เอ็กคิวอะไรกูเป็น support
ไม่อึดหน่อยวะไม่อึดใจหน่อยวะ
แข็งมาก สิ่งที่จะทำคือรีบไปเปลี่ยนให้เขาเว้ยเพราะหนึ่งคือ
มึงคิดว่าแฟนเขาจะเอาไอคิวมาเหรอ
ไอ้สัสมึงดูเมจกูนี่ล่อไปแปดแล้วฆ่าเขาอ่ะ
เธอจะได้ลูกค้าประจำต่อด้วยเข้าใจป่ะมันคือการมันคือการบริการอ่ะมันคือ
โอ้ยไอ้ผม
service อ่ะเข้าใจป่ะคะ
เชื่อผมดิมันเป็นเกมมันเป็นการไล่ไก่
ปวดหัวแล้ว
เมื่อวานเล่น carry ก็สิบ
ใช่คือมันคือมันคือบริการของของ พ่อค้าแม่ค้าที่เขาต้องทำให้เราไง แล้วประเด็นคือ คือมาเถียงกับว่าคุณลูกค้าสั่งผิดสั่งเผิดเฮ้ย เงินนะเว้ยไม่ใช่น้อยๆนะเว้ยทุก
เนี่ยเมื่อกี้มันดึงกวนอิ่มได้ยังไง
ตายแล้วน่ะ
อะไรครับเนี่ย
คน เราจ่ายไปเราก็ต้องอยากได้ของดีๆกลับมาหรือเปล่า
อะไรครับเนี่ย ปฏิสปันจ้า อาเซนก้าจ้า
บอกก็คือบอกแจ้งบอกก็คิดว่าจะให้เขาแก้ปัญหาให้ใช่ไหมแต่นี่คือดันไม่แก้อะแล้วมาเถียงกลับอีกอะบอกพอจะมาเปลี่ยนให้นี่ก็ยังนี่ก็ยังใจดีนะว่าแบบว่าโอเคถ้าเอามาเปลี่ยนให้เดี๋ยวช่วยออกค่าส่งแล้วกันค่ะเดี๋ยวช่วยออกค่าส่งนะคะ
ไม่ใช่ถ้าเมจไม่เล่นอย่างนี้เดี๋ยวมันขาดไง
ยังจะมาเถียงกูอีกว่ากูสั่งผิดน่ะทุกคน งงอะ งง
เดี๋ยวกูแยกเองเดี๋ยวกูแยกเองพี่ไปกับไปกับแคลรี่เลยเดี๋ยวผมแยกเอง
เอานี่
เถียงทำไม
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ผิดก็คือผิดหมายถึงว่าเขาส่งมาผิดก็คือส่งมาผิดก็แค่ยอมรับก็จบแค่นั้นเปลี่ยนให้ลูกค้า
รู้ละรู้ละ
ไม่ใช่ว่ามานั่งเถียงว่าคุณลูกค้าสั่งผิดสั่งผิดกูไม่ผิดค่ะนี่มันทุเรียนดิบทุกคนไม่ใช่ทุเรียนกรอบนอกนุ่มใน
ตอนนี้
ทุเรียนแบบเนี้ยมันคือทุเรียนต้องเอาไปทอดแล้วกินน่ะมันแข็งขนาดนั้นน่ะที่มันต้องเอาไปทอดแล้วกินน่ะ
ลองด้วยกูจะเอามัน
กูดักตบใครได้บ้างวะ
อะไรอะไรหนูอะไรหนู อะไรหนูเฮ้ยกูอยากได้มากเลยสัตว์
โอ้โหดูดิเชี่ยขึ้นมาจนได้เลย
โอ้ย
โอ้โห
ปวดหัวค่ะทุกคน
สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แรดว่า
มาช่วยดิมาช่วยดิมาช่วยดิ
ลูกนี้ดิบนิดนึงด้วยแม่งเลย
เออ
เออ
มาดิมาดิ
สุกไม่ทั่วลูกไม่ว่า
เอาดิเฮียอะไรเขาเอาหมดแล้วอันเนี้ยต้องต้องถอยควาย
แต่อันนี้ไม่สุกเลย
กูจะเอาไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เมดกู
เหี้ยเอ้ยแข็งไปหมดเลยทุกคนมันดิบมาก
เมดเมดแบกด้วยเด้อเมด
อ่ะสรุปคือ สรุปคือ ไม่ได้สรุปคือก็
โอนนู่นเลย
เขาเถียงมาไม่หยุดเลยค่ะก็เลยบอกเขาไปว่า
ดุงดิสัตว์ดุงดิ
โอเคค่ะงั้นไม่ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะเดี๋ยวจะลองกินแบบนี้ดูแล้วลองไปถามเพื่อนดูว่าไอ้แบบเนี้ยมันเรียกว่ากรอบนอกนุ่มในจริงหรือเปล่าสรุปถ้าทุกคนยืนยันว่ามันคือดิบก็คือมันคือดิบค่ะทุกคนมันกินไม่ได้มันเหม็นเขียวนะคะทุกคน
ดุงดิเวน เวนเนอะสัตว์กลับออกไปนอกเฉย
เดี๋ยวเอาไปทอดแล้วค่ะทุกคนไม่ต้องกลัว
มึงรู้จักมึงรู้จัก skill มันเปล่าไอ้ไอ้อ้น
แต่โมโหอยากกินทุเรียนไงไม่ได้อยากกินทุเรียนทอดน่ะ
ที่เอาหยิบมาเล่นเนี่ย
เอาไอ้สัตว์ไปติดตรงนู้นอีก
โอ้โหสาซื้อต้องแพง
กูตีได้กูยอมมือ
โลละพันนะคะทุกคนโลละพัน แกะแล้วนี่คือโลละพันดังนั้นก็ต้องคัดลูกให้กูไม่เล่า
ได้สามเลย
ปวดหัว ไปแล้วค่ะกรอบนอกนุ่มในโยนใส่แมวแมวยังตายเลยเนี่ย
ไม่ได้ยินเลยพูดอะไร
ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
เอาดาร์กเลสซิ่งให้กูเป้ากูตัวสำคัญ
นี่ใจดีนะไม่บอกชื่อร้านด้วยไม่ต้องมาถามหลังนะคะเพราะว่า
เอาไปเลย
สงสารเขา สงสารเขาแถวทุกคน
แต่ตอนนี้สงสารตัวเองก่อน
แต่ตอนนี้สงสารตัวเอง สงสารตัวเองเดี๋ยวเอาไปทอดกินแล้วค่ะช่างมันแล้วกันคิดซะว่าทำบุญในช่วงโควิดค่ะทุกคน แค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ระวังนะมันกลับมา
ไม่กลัวหรอกไอ้หัวไอ้สัตว์เออไอ้เหี้ยกระโปงกระโหลก
ปวดหัวมากเลย